สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงสุผู้สุคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ร้านบันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคาม หลังจากที่ห่างหายปิดร้านไปโดนหลายมื้อหลายเว็น พี่น้องบ้านเฮาก็ถามว่าเทิงเอ้ย เทิงสิเปิดร้านมื้อใด <laughs> เทิงเปิดละเด้อ เทิงเปิดแต่มื้อวานแล้ว สิซื้อสิขายสิแลกเปลี่ยนสินค้ามือสอง แลกเปลี่ยนสินค้ามือสองทุกชนิดนะครับ เข้ามาที่ร้านบันเทิงซาวด์ ทักทายพี่น้องทางเฟซบุ๊ค พี่น้องทางยูทูบนำพร้อมนะครับผม ไปหลายมื้อหลายเว็นได้สินค้าดีมาฝากมาต้อนพี่น้องป้องปายบ้านเฮาเด้นะครับผม มาแล้วสองท่าน ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางเฟซบุ๊คก็ดี พี่น้องทางยูทูบก็ดี อยู่ที่ไหนบ้าง อยู่ที่ไหนบ้าง แชร์กันมาเยอะๆ เดี๋ยวข้อยสิพาเบิ่งสินค้าราคาถูกนี่ นี่สินค้าราคาถูก ข้อยไปยึดมาเมื่อวานนี่ ไปยึดมาเมื่อวานถูกๆ ขายถูกๆ กันไปเลยนะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ที่ 3,900 บาท เป็นมือสองเด้ อย่าว่าเป็นของใหม่เด้ เป็นมือสองนะครับ เป็นมือสอง แต่ว่าสภาพใหม่มาก เบิ่ง สภาพใหม่มาก สวัสดีผ่อน XR 12 หน่อย อาจารย์ธีรวัฒน์ แก้วลาจุน <laughs> ตัวนี้เป็นของ PA2 ใหม่ๆ เลย เอาไปบ่ผ่อนข่อย ข่อยก็ยึดคืนเสร็จแล้ว FC ครับ ขอบคุณเสี่ยเป๊ปซี่ <laughs> น้องไซลาเป๊ปซี่ทางบอระบือ สวัสดีอาจารย์สัญญาซาวด์นะครับผม เอ้า ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ที่ 3,900 บาท ยังใหม่ๆ เลย มีกล่องพร้อม 3,900 บาท เอาไปเพิ่นบ่จ่ายข่อย ข่อยก็ไปนำเอาคืนมา นี่ XR 12 ตัวนี้ 3,900 เด้อ จำซอยกัน คอร์สดิจิตอล PA2 ใช้คอม ใส่คอมก็ได้ ใส่คอมในการควบคุมก็ได้ ใส่แท็บเล็ต ใส่ iPad ได้หมดนะครับ สวัสดีหลายๆ กลุ่มด้วยนะครับ กลุ่มเครื่องเสียง ผ่อนแน่ครับ ห่วย สร้างว่าแท้ <laughs> มันเป็นแต่ได้นำเก็บเอาบ่ล่ะเงือ การผ่อนก็คือให้เฉพาะที่อยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้ อยู่แถวๆ อ่าวนี่ที่สามารถนำได้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าลางคนผ่อนไปแล้วก็นำบ่ได้ก็มี <laughs> คันอยู่ไกลเนี่ยมันสินำยาก ให้นำใกล้ๆซะก่อนนะครับผม 3,900 บาทนะครับ สวัสดีเสี่ยตอง เสี่ยตองมาแล้ว 3,900 บาทนะครับ เป็น TA2 ของใหม่ แปะใหม่นั่นแหละนะครับ แล้วเราจะเอาไปได้เดือนที่ 2 เนี่ย เราบ่ผ่อนก่อนก็เลยไปเอาคืนมานะครับ ไปเอาคืนมา สวัสดีอาจารย์ผลไม้มิวสิกซาวด์นะครับผม บ่ ผมผ่อนจบส่งมา แจ๋ว ได้เลยอาจารย์สัญญา ได้เลย ทักมานะครับ ทักมา ลูกค้าที่เพิ่นผ่อนแล้วเพิ่นรับของก็มีนะครับ มีหลาย ผ่อนหมดรับของหลายเด้ สิว่าข้อยว่าเล่นบ่แม่นเด้ หลายอยู่นะครับ ลูกค้าผ่อนหมดแล้วรับของก็มี ใส่ละ ที่ใส่ละว่าสิให้เบิ่ง นี่ ลูกค้าผ่อนหมดแล้วรับตังค์รับของ มีหลายอยู่นะครับ เพิ่นก็ผ่อนมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลางคนก็รับไปแล้วก็มีเนี่ย บางคนก็รับไปแล้ว อันนี้ก็ผ่อนนะครับ มีหลายอยู่นะครับ สำหรับผู้ใดที่ต้องการผ่อน ผ่อนจบ ผมผ่อนแบบสบายๆ ได้ครับ ผ่อนแบบสบายๆ เป็นสินค้าใหม่เด้ออาจารย์เด้อ เดี๋ยวหลังไลฟ์สดจังค่อยทักเข้ามา มาคุยกันนะครับผม ตัวแรกผ่านไปเป็น PA2 นะครับ เป็น PA2 มาที่นี่สิเอาขาไมค์ ไข่หมาขาไมค์ พร้อมกับไมค์กลอง ไมค์กลองมองไกลพร้อมกระเป๋านี่ของ Cat CAD CAD Cat นี่นะครับผม ผ่อนหมดค่อยเอาของได้บ่ครับ ผมผ่อนหมดก่อนค่อยเอาของให้ได้บ่ครับ ได้ตั๋วอาจารย์ ได้ตั๋วเสี่ยจอย เจ้าบ่ต้องนั่นดอก เจ้ามาเอาของไปก่อนแล้วจังผ่อน เดี๋ยวคันบ่ผ่อน บ่ส่งข่อยนำตีฮอดบ้านก็ได้ อาจารย์จอย <laughs> รู้จักบ้านอยู่ เอ้า ผ่อนเนี่ยครับ โอ้ย บ่ เสี่ยตอง เสี่ยตองเงินหลาย เอ้า ตัวนี้นะครับผม เป็นไมค์ชุดไมค์กลอง ชุดไมค์กลองมีเจ็ดชุด เอ้ย เจ็ดตัวนี่ เจ็ดตัวนี่ นี่ไมค์กระเดื่องนี่ คลิก ไมค์กระเดื่อง ไมค์คลิก แล้วก็มีไมค์กระเดื่อง สแนร์ แฮต ทอม 1 ทอม 2 ทอม 3 แล้วก็ไมค์แฉ มีเจ็ดชิ้น มีเจ็ดชิ้น สภาพสวยๆ พร้อมขานี่ มีขาจับพร้อม ไมค์ยี่ห้อนี้ดังดีเด้พี่น้อง นี่ดังดี เอาไปจ่อกลองชุดได้ เอาไปจ่อกลองชุดก็ได้ นี่ดังดี เสียงดี เอามาพี้ละ XR มีทั้งหมด 7 ชิ้น 7 ชุด 7 อัน XR 12 รายการไต้ปอต่อไป ตัวนี้ขายอยู่ที่ นี่ไมค์สแนร์ เพิ่นก็เขียนบอกสแนร์ ทำไมต้องแบ่ง ทำไมต้องแยก ทำไมต้อง เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นหยังคือต้องเป็นนี่ เป็นไมค์แฮต ไมค์สแนร์ เพราะว่าโทนเสียงของไมค์มันจะไม่เหมือนกัน โทนเสียงในการปรับแต่งไมค์มันจะไม่เหมือนกัน ปรับเสียงสแนร์ก็จะเป็นเสียงโป๊ะ เสียงโซะ เสียงโต๊ะ แล้วแต่ไผสิปรับ <laughs> ไมค์ไฮแฮทน้อยๆ นี่ เอาไปใส่คาเบลก็ได้นี่ น้อยๆ นี่ จ่อคาเบลได้ สวยเนี่ย สวย ชุดนี้สวยเลย 2,900 บาท 2,900 บาท นะครับผม 2,900 บาท สู้สิ เสี่ยโด่งดาวรุ่งสู้สิ หมานๆ ลูกพี่ ได้เลยลูกน้อง <laughs> จักสิหมานหรือบ่หมานล่ะลูกน้อง <laughs> ทองไพ ทองไพมิวสิกก็มา อาจารย์ทองไพเอาไปใส่วะนี่ มีกระเป๋าพร้อม อย่างดี ไมค์กลองสุดเท่ 2,900 บาท 7 ชิ้น 2,900 บาท ถูกๆ แค่นั้นเอง ที่บันเทิงถืกทุกอย่าง บ่มีอย่างไหนบ่ถืก ต่อไปมีบ่ถืกอยู่อย่างเดียวคือ เวลาผิดกับเมีย ข่อยเป็นคนผิดตลอด ข่อยบ่ถืก <laughs> เอ้า ตัวนี้เป็นตัวแท้ เป็นตัวแท้ ไปเที่ยวอิหยังนี่ เขมรมาติครับ ห่วย ช่างว่า <laughs> ข่อยบ่ไปแล้ว ข่อยย้านปืนใหญ่ ตัวนี้เป็นบูเช่แท้ของ XR 12 XR 12 บูเช่แท้ ขายอยู่ที่ 10,000 กับ 500 บาท ตอนนี้ขาย 10,000 กับ 500 บาท ออกพรรษาข่อยบ่ขายดอกราคานี้แน่นอน ข่อยขายนำหมู่ซื่อๆ หมู่สิว่า โอ้ย เทิงเจ้าคือขายแพงแท้ หมู่เขาขายหมื่นกว่าบาทหนึ่ง อันนี้ 10,500 บาท 10,500 บาทนะครับ เป็นแท้บูเช่ แท้บูเช่ สภาพสวยๆ งามๆ เลย มีกล่องพร้อมเด้ จริงๆ มันมีกล่องเด้นะครับ มีกล่องด้วย อยากผ่อน XR 12 เดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อ เราจะค่อยคุยกันหลังไมค์ จะค่อยผ่อนคุยกันหลังไมค์ อันนี้เอาไปรถล่ะ เอ้า ตัวนี้ 10,500 บาท 10,500 บาท แค่นั้นเองนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 0850112255 0850112255 นี่คือเบอร์ของเทิงนะจ๊ะ มีเบอร์ของเทิง นี่ กล่องกับกล่องแท้ดิ เป็นกล่อง นี่ โอ้ย แบบดีเลยนะครับ 0850112255 สนใจสินค้าทักหาเทิง อย่าเพิ่งโทรหาข่อยเด้อ แม่ใหญ่แตงเจ้า มาที่นี่ครับ สินค้าช่วงนี้ราคาถูกๆ สิพาเบิ่งเฉพาะสินค้าที่มาใหม่ๆ นะครับ ตัว ซาวคราฟแท้ ซาวคราฟ MFX นี่ ตัวนี้เป็นตัวแท้เด้นะครับ 12 ช่องไมค์ 12 ช่องไมค์ตัวแท้ เอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์พร้อม ของใหม่หมื่นฟ้าๆ ของมือสองข้อยขายอยู่ที่ 7,500 บาทพร้อมแร็ค 7,500 บาทพร้อมแร็คนะครับผม นี่ สภาพสวยกริบเลย 7,500 บาทพร้อมแร็ค พ่อค้าพ่อขายเอาไปค้าไปขายก็หงายมือก็ได้กำไร หรือว่าคนเอาไปใช้ก็ดี คนเอาไปใช้ก็ดีดี ตัวนี้ เป็นซาวคราฟ MFX 12 ช่อง มีเอฟเฟกต์พร้อม มีแร็คให้พร้อมนี่ แร็คตัวนี้สั่งตัดใหม่ก็หลายบาทเด้ หลายบาทหลายพัน กลับมาละติเฒ่า กลับมาละเตียวพ่อใหญ่ พ่อลุง <laughs> กลับมาแล้วครับป้าครับ มาจากไปยกล้อฮอตมาครับผม ไปถิ่มแขวแอวส่งฮอตมานะครับผม สวัสดีเสี่ยอำนาจสแตนเลสครับ ป้านวลเป็นยังไง เห็นแต่เต้นหน้าฮ้านพอแวบพอแวบ <laughs> ตื่นมื้อใหม่มาเพิ่นว่านิ้วโป้ตีนอันแตกเพราะว่า ตู้หล่นใส่บ่เหรอ นี่นะครับ ตัวนี้ 7,500 ได้แร็คพร้อม ของแท้ เจ้าไปซื้อใหม่แพงเด้ เป็นหมื่นกว่าพุ้นละนะครับ หมื่นกว่าเลยทีเดียวเชียว ทีนี้ สเตบิไลแดวู นี่ก็มาใหม่ สเตบิไลแดวู 4,500 บาท อันนี้ 12 kVA 12 kVA ใส่หยังได้เนี่ย 12K นี่ 12K กับ VA ก็เท่ากับว่าตัวใดที่กินไฟรวมทั้งหมดน่ะ 12 แอมป์ 12 แอมป์ใช้ได้เลย 12 แอมป์ใช้ได้เลยนี่ นี่ครับ 12 แอมป์มันใส่แอมป์ได้สองตัวพุ้นเด้ แล้วก็เครื่องปรุง แล้วก็พวกหยังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ระบบดิจิตอลสมควรมีอย่างมากมายเลยนะครับ จำเป็นมาก สเตบิไลซ์นี่ เอาไว้ถ้าดึงไฟรักษาความ รักษาระดับแรงดันไฟให้มันปกติ ถ้าแรงดันไฟเจ้าแล่นขึ้นแล่นลงบ่ทันโดน ไหม้แตกตึ้ม นี่ ผลิตภัณฑ์จากเกาหลี ของแดวูแท้ๆเลยนะครับผม 4,500 บาท สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาเทิงนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์ หรือว่าสนใจในเรื่องราวของเครื่องปรุง ปลั๊กไฟก็มีขายนะครับ ปลั๊กไฟมีเครื่องปรุง มีคอร์สดิจิตอล คอร์สดิจิตอล มีปี อันนี้ไว้ถ้าไปหมกใส่กบใส่ไก่ก็ได้ <laughs> เอ้า คอร์สดิจิตอล อันโต้ อันโต้ 4,900 บาท คอร์สดิจิตอลของอันโต้อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 96K ติเพิ่นว่านะครับผม แล้วก็เป็นรุ่นมีของ 260 DBX 260 นะครับ สภาพสวยๆ 4,000 บาท แล้วก็มีของ DB Mark 5,500 บาท 5,900 ละ แต่ว่าลดเหลือ 5,500 สแนร์ตัวเนาะ บ้านนี้ผู้ใดอยากเอาสแนร์ไปให้ลูกตีเล่น หรือว่าเป็นมือกงมือกลอง กลองยาวก็ได้ เอาไปให้โรงเรียนก็ได้ นี่ สแนร์ CMC โอ้ คือเท่แล้ววะ สแนร์ CMC ครับ 1,850 บาท เอานั่นลง ขอเสียววาง มาอุ้มจังซี่มันก็ปวดแขน อ้าว เอาวางพี้แม่ พี้แม่ เออ นั่นน่ะ นี่ ตัวนี้นะครับผม สแนร์ CMC โอ้ ตัวนี้มาตรฐานดิ เห็นมือกลองใส่หลายขนาดนะครับ นี่ เป็นไม้หรือเป็นเหล็ก เป็นไม้ตัวนี้นะครับ 1,850 บาท 1,850 บาท ของใหม่แพง ของใหม่ 4,000 กว่า 4,000 กว่า นี่ 10 หลักเด้ นี่ สแนร์ 10 หลักพะนะ โตโน่ว่า เออ 10 หลัก โตโน่ว่า 1,850 บาท ถืกเป็นตาหน่าย พระอาจารย์พลวัตเอาไหม เอาไหมพระอาจารย์พลวัต <laughs> พี่น้องทางยูทูบนะครับผม สามารถแคปหน้าจอ แอดไลน์เข้ามาสอบถามดูได้นะครับ แอดไลน์สอบถามเข้ามาดูได้ มิกตัวนี้ก็ 2,300 นี่ของเซฟล่า 2,300 ของทาดาตัวนี้ 1,500 บาท 1,500 บาทนะครับผม บอร์ดไฟ 650 บอร์ดไฟ 650 พาเบิ่งแบบฟ้าวๆ ไวๆ เลยนะครับผม เวลามีหน่อยใช้สอยกันจำกัด ตู้เคนเทค ตู้เจบินของเคนเทคนะครับผม เป็นของยี่ห้อเคนเทคแท้ๆ เลย ตัวนี้ใบละ 1,650 บาท 1,650 บาท ไม้สวยๆ นี่ ไม้บ่แตกบ่ร้าว ไม้บ่ผุบ่พองนะครับผม อันนี้เข้ามาใหม่ขายอยู่ที่ 1,650 บาท 1,650 บาท รวมไปถึงตู้ของช่างตี ตู้ TEE ตู้ตีซาวด์ ตัวนี้ขายอยู่ที่ใบละ 1,550 บาท 1,550 บาท ไม้อัดแท้ขอบเหล็กตะแกรงนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามา บัดนี้นี่บักอาโหล บักอาโหล บักอาโหล สี่ไส้ สี่ไส้ปากอลูมิเนียมอย่างดี บักอะโหลสี่ไส้ปากอลูมิเนียม มีโครงเหล็ก มีสี่ก้น สี่ก้นสี่ไส้นะครับผม เอาตลับเมตรมาให้กันนะ ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้มัน 19 หรือ 21 นิ้วนี่แหละ หน้ากว้างนะครับ กว้างคันบ่ 19 กับ 21 นิ้วนะครับ สำหรับตัวนี้ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,900 บาท 2,000 ว้าย 2,900 บาทเด้นี่นะครับผม เอากะปริมาณเอา 19 นิ้วนะครับผม 19 นิ้ว ปากกระโถน 19 นิ้ว สี่ไส้ สี่คอ สี่แกน 2,900 นะครับผม 2,900 สนใจทักแชทไลน์ สวัสดีอาจารย์จรูน การสร้างนะครับผม ถัดมาก็จะมีตู้ B1000 ตู้ GTA ออเดอร์ 6 ตู้ W90 นะครับผม ดอก 650 นะครับ ดอก 650 ก็เข้ามาหลาย ดอกเบมา 1,500 บาท 1,550 บาทนี่ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาเด้อนะครับ สอบถามเข้ามา ดอกเบมาถูกๆเลย ขายถูกๆเลย 1,550 บาทนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงปาก ข้อยเอาเฉพาะสินค้าที่เข้ามาใหม่เด้ สินค้าที่เข้ามาเก่ากะเบิ่งย้อนหลังเอานะครับผม กะสิพาพี่น้องเบิ่งแต่อันเก่าหลายกะสิเซ็งเนาะ กะสิเซ็งจั่งซั้นละ เบิ่งดูๆหลายกะเซ็ง คือจั่งนั่งแยงเบิ่งเมียล่ะ เบิ่งซุมื้อซุมื้อหลายกะเซ็ง <laughs> เบิ่งผู้สาวอื่นแหน่กะไคแหน่จั่งซี้นะ ซั่นดอกว่า เขาเจ้าพาว่า ข้อยบ่ได้ว่าเด้อ อันนี้นะครับผม ปากแหลมคู่ ปากแหลมคู่ พร้อมตูด พร้อมตูดคอม 50 พร้อมตูดคอม 50 บ่แม่น 44 เด้อนี่ 50 พุ้นเด้นะครับผม 1,250 บาท 1,250 บาท เหลืออยู่สองอัน เหลืออยู่สองชุดแค่นี้แหละ เหลืออยู่สองชุดแค่นี้แหละนะครับผม 1,250 บาท 1,250 บาท ปากคู่พร้อมตูดนะครับ มีพาวเวอร์แอมป์มากินไหมครับ ห่วย สร้างว่า มาตินสนอก <laughs> มาตินมีของใหม่นะครับผม สวัสดีอาจารย์นุขุนแผน สวัสดีพ่อเฒ่ากะมาบัดนี้ พ่อเฒ่ากะมาเบิ่ง สวัสดีครับพ่อเฒ่าครับ <laughs> สวัสดีตาถิ่นบุญล้อมนะครับ ทางอุบลราชธานี ชัดเจนบ่อีพ่อทางพุ้น อยู่ท่งอยู่ไฮ่อยู่นาคือสิชัดเจนเนาะ <laughs> พ่อเฒ่าเด้นี่ พ่อเฒ่าอีหลีเด้นี่ พ่อหมอลำวีเด้นี่ มีดอกซาวเทค 12 ไหม บ่มีครับอาจารย์แคน ไม่มีนะครับ หมดแล้วนะฮะ อันนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามานะครับ ทางเบอร์ 0850112255 0850112255 ทักหาเทิงนะจ๊ะ แคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอแล้วก็บอกว่าอยากได้ตัวนี้ละนะครับ ดอก Challenger 650 ตอนนี้มีเยอะมาก ดอกใหม่ๆ เลยก็มีนี่ ใหม่ๆ งามๆ เลย ดอกละ 2,300 ถ้าใหม่ๆ งามๆ เลยเนี่ย ดอกละ 2,300 แล้วก็เมื่อวานนี้เห็นหมอลำวีขาย Challenger 650 พะนะ อ้ายหนึ่งก็คาดลาดมาก คัน 650 บาท ผมเอาหมดเลยพะนะ มัน 650 วัตต์ อีพ่อเอ้ย มันบ่แม่นราคา นะครับผม เข้าใจไหม มันไม่ใช่ราคา 650 บาท ดอก Challenger 650 วัตต์ เขาเอิ้น Challenger 650 เด้อ ราคามันก็ 2,200 2,300 นี่ล่ะนะครับผม สิมาซื้อ 650 จั่งใดเนาะ <laughs> หาว่าอะไร มิกบัดนี้ มิกของอันโต้ตัวนี้ มีแต่ผู้มาลูบๆ คลำๆ มือดำแล้วก็ไป นี่ ผู้ใดสิเอาไปใส่ร้านอาหาร ผู้ใดสิเอาไปเล่นดนตรีสด ไว้ ว่าพี่นะ เอา เขมรกับพม่านี่มันจีบกันดูเนาะ โอ้ เซ็งเว้ย ฮะ บ่มีก็ยกขึ้นรถแล้ว โอ้ เดี๋ยวสิโทรหาพญาดาวให้ เอา แกะหา เหมียว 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 ทักหาเอื้อยบอกว่าให้โทรหาพญาดาวเนี่ย ช่างดาว แม่น ดอก <coughs> บอกว่าไลฟ์สดอยู่ ดอก โอ้ ดอกพะนะ โอ้ย นี่ก็ได้ มิก นี่ เอาไปเล่นสดก็ได้ นี่ เอาไปเล่นสดก็ได้ เล่นแฮงก็ดีนะครับผม เล่นดนตรีสด เล่นคาราโอเกะ <coughs> หรือจะไป <coughs> ใส่ร้านอาหาร แบบบ่ต้องเคลื่อนย้ายก็ได้ ตัวนี้ขายอยู่ที่ <coughs> 8,500 บาท 8,500 บาท ได้มิกพร้อมแร็ค ได้มิกพร้อมแร็ค สุดคุ้มจริงๆ ตัวนี้สุดคุ้มจริงๆ ใช้งานปกติทุกฟังก์ชัน ใหม่ๆ เลยเด้อพี่น้องนะครับ ใหม่ๆ เลย เพิ่นหาเงินไปซื้อปุ๋ย เพิ่นเลยมาขาย จักแล้ว ไปเบิ่งในกระเป๋ามีบ่ <coughs> โอ้ ปัญหาหลายเว้ย ซุมนี้ยามมื้อเช้า อ้าว โอเค ตัวนี้นะครับผม 8,500 บาท 8,500 บาท เดี๋ยวค่อยตามสั่งให้เขาเจ้าก่อน ว่าสิไลฟ์สดแซ่บๆ บ่นะ แล้วสิบ่ได้แซ่บ กล่อง กล่อง กล่องใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยที่ลูกค้าเพิ่นเอามา เพิ่นเอามาขาย เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็เลยขายตัวนี้ เพิ่นบ่เอาเมีย ขายอยู่ที่ 400 บาท นี่ 400 บาท ของใหม่เลยเด้นะครับ ใหม่แกะกล่องเลย เพิ่นขายให้ทางร้านนะครับ ตัวนี้ขายถูกๆกันไป แค่ 400 บาทแค่นั้นเองนะครับ เจ้าไปซื้อใหม่เด้อ ก็จะบอกให้แพงนะครับ ของอันนี้แพงเด้นะครับ เอาไปใส่สายก็ได้ เอาไปใส่บอร์ดไฟก็ได้ เอาไปใส่อิหยังก็ได้ ไว้ถ้าเสี่ยงเงินเมียแฮงดีคักนี่ <laughs> นี่ เสี่ยงไว้ใต้ๆนั่น เสี่ยงไว้นี่ นี่ นี่ สิบอก ผู้ใดซื้อไปเขาสิบอกหม่องเสี่ยง นี่ เสี่ยงไว้ใต้ๆ อันฮื้อนี่มันขึ้นจักหน่อยนี่ ฮื้อโฟมมันขึ้นจักหน่อย คันฮื้อโฟมขึ้นจักหน่อยนี่ นี่ ยัดเข้าไปในนี่ ปั๊บ นี่ บ่เห็น บ่เห็น เสียโลดนี่ 400 คุ้ม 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 เสี่ยงเงินได้หลายกว่านั้นอีก สวัสดีอาจารย์ต้อง อาจารย์ต้องประเสริฐ อินทนนท์ ทางยโสธร ยโสโท มีคนไปรับตู้ไป บ่เลยครับผมพระอาจารย์ เสี่ยแซกเจริญซาวด์ก็มา สวัสดีอาจารย์จอมมอเตอร์ มิวสิก โอ้ ตัวนี้คือใส่หลายแท้นี่ <coughs> 3,900 มีใครจะเอาไหม แซมซาวด์ 1,200 วัตต์ <coughs> แซมซาวด์ 1,200 วัตต์ ตัวนี้ โตโน่เพิ่งยกมานี่ มีไผเอาบ่ 3,900 3,900 บาท TR ข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขยายข้างละแปดคู่ บอร์ดหกไดรฟ์ คุณเด้ หม้อแปลงก็ใหญ่อยู่ คุณนะ 1,200 วัตต์ต่อข้าง 1,200 วัตต์ต่อข้าง ท่านใดสนใจทักแชทไลน์หาเทิง 0850112255 กล่องบักใหญ่เบ้อเร่อเท่อ 3,900 บาท เจ้าได้เฉพาะตอนข้อยไลฟ์สด หลังข้อยไลฟ์สดแล้ว มิดอิงติ้ง <laughs> JL PV 1000 JL PV 1000 สวยๆเลย 14,900 บาท มีสองแท่นเด้อครับเด้อ นะครับผม แล้วก็มี FA มี FX 4D 21,500 บาท ตัวนี้แฮงดีเป็นตาหน่ายนี่ เอาไปขับเบียดได้เลยนี่ แชนแนลละสอง แชนแนลละสอง ละสอง ละสองนี่ ได้แปดใบ ของ FA คุณภาพไม่ต้องพูดถึง ดีแน่นอน ดีเนียนวล อ้าว โอเค สินค้าเข้ามาใหม่ พาพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่นะครับ เข้ามาเก่า พี่น้องสนใจ อยากผ่อน อยากซื้อ อยากขาย เข้ามาหาเทิง ขาดเงินหมุน ขาดเงินหาซื้อปุ๋ย โทรหาเทิง ทักเข้ามา เขาเอาสินค้าเข้ามาขาย บ่แม่นทักเข้ามาเอาเงินดิ เจ้าต้องเอาของมาขาย <laughs> มาแลกเอา <laughs> สวัสดีอันท่านผอ.ด้วยนะครับ จองกล่องไมค์ครับ โอเคครับผม ได้ครับ ท่านผอ.ครับผม กล่องไมค์เดี๋ยวเอาไว้ถ่าเด้อนะครับ สวัสดีเสี่ยสุทธิพงษ์ซาวด์ ตัวนี้ครับ วนกลับขึ้นมาก่อน ก่อนสิไปเนาะนะครับ ก่อนสิหนีจาก ตัวนี้ 10,000 กับอีก 500 บาท เฉพาะช่วงเข้าพรรษานี้ ที่ฟ้าวซื้อเอา ออกพรรษาข่อยว่าแพงแน่นอนนะครับ แพงแน่นอนนะฮะ พวกตระกูล XR พวกบูเช่นี่ คิดว่าออกพรรษานี่ราคาน่าสิขึ้นนะครับ ที่ฟ้าวซื้อเอา แต่ก่อนข่อยก็ขาย 13,000 14,000 พุ้นเด้นะครับ หมู่พาลดข่อยก็เลยลดนำ ข่อยก็เลยลดนำเหลือ 10,000 กับ 500 บาทนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณที่สละเวลามาฟังเทิงนะครับผม วันที่นี่สิขออนุญาตไปขนเอาตู้สากล พี่น้อง <laughs> ลูกค้าสิเข้ามาเอานะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่าลืมคิดถึงเทิงนะครับ บันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคาม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ